ในอนาคตลูกค้าสามารถไปใส่ล้อโตได้นะครับล้อโตก็จะไม่เบียดคัสซีนะครับใช้เพลาลอยแขนยาว32ถ้าใช้แขนยาว31ได้ไหมได้ครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าในอนาคตเราจะไปใส่ล้อโตล้อมันจะใกล้คัสซีเยอะนะครับและตอนนี้ก็ได้ประมาณ 80% แล้วนะครับเราลองเอาล้อของเลนโซ่ใส่ดูนะครับใช้เพลาลอยแขนยาว32นะครับ เพลาลอยแขนยาว32ใส่ล้อ XL7 ของเลนโซ่นะครับล้อก็ไม่ออกเท่าไหร่นะถือว่าใช้ได้นะครับอยู่ประมาณนี้เลย ล้อก็ไม่ออกเท่าไหร่สวยงามครับวันนี้เราก็มาสร้างเพลาลอยแขน32ครับ เสื้อเพลาชิ้นนี้นะครับเป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับเราทำการสร้างให้กับรถ Isuzu All New นะครับเป็นแขนยาว32เป็นรถ 4 Wheel นะครับ เพลาลอยงานสร้างนะครับสร้างจากเสื้อเพลา L นะครับนะฮะใช้ชิ้นส่วนของ L จะให้เพื่อนๆดูนะครับชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับเป็นแขน L นะครับ ตัด แล้วก็เอาเสื้อเดิมนะครับเสื้อเดิมของ All New นี่แหละครับ เอามาสวมยัดใส่เข้าไปด้านในนะครับเสื้อเพลาตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อเพลา2ชั้นนะครับแล้วเราก็ทำการดามบนดามล่างแบบนี้นะครับเสื้อเพลาก็จะแข็งแรงนะครับ ทำการเชื่อมยาวเลยดามบนดามล่าง นี่ฮะให้ดูนะครับดามบนดามล่างยาวแบบนี้ครับ เราจะดามตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับ ดามเพื่อความแข็งแรงนะครับเสื้อเพลาประเภทนี้ก็จะมีความแข็งแรงมากนะครับให้ดูครับ สวยและก็แข็งแรง เพลา L นะครับเรานำชิ้นส่วนของ L เนี่ยเป็น L ญี่ปุ่นเนี่ยเอามา ทำประกอบเป็นเพลาลอยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะเพื่อนๆก็มักจะรู้ดีว่าเสื้อเพลา L เนี่ยของเขาเนี่ยเหนียวทนบ่าลูกปืนอะไรต่างๆนานาของเขาเนี่ยจะมีชิ้นส่วนที่แข็งแรงมากนะครับดังนั้นชิ้นส่วนที่แข็งแรงเนี่ยเราเอามาประกอบทำเป็นเพลางานสร้างขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราจะได้เพลาลอยที่ทนทานแข็งแรงสามารถชนกับเฟืองเดิมได้เลยนะครับเพราะชิ้นนี้เป็นเฟืองเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ตอนนี้เราก็ ดามเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการทำเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะ พ่นสีนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะวางเพลาลอยให้กับ Isuzu All New เป็น 4 Wheel นะครับ 4 Wheel เราจะใช้แขนยาว32นะครับเพราะว่า 4 Wheel นั้นตัวบอดี้เขากว้างนะครับถ้าเราทำแขน31เกรงว่ามันจะเบียดคัสซีด้วยแล้วก็เกรงว่าล้อมันจะไม่ออกมาให้สมส่วนกับตัว 4 Wheel นะครับซึ่งรถ 4 Wheel บอดี้เขาตัวใหญ่กว่าตัวเตี้ยธรรมดานะครับ โอเคอ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ติดตั้งวางเพลาลอยให้กับรถ Isuzu All New นะครับเป็น 4 Wheel นะครับ นี่ฮะประมาณนี้ สวยงามครับ ให้ดูครับนี่ครับเป็นเพลาลอยงานสร้างนะ ดามบนดามล่างครับแข็งแรงแน่นอนครับแบบนี้ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะ วางเพลาลอยนะครับก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ โอเคสวยงามครับให้ดูครับ วันนี้เรามาวางเพลาลอยให้กับ Isuzu All New ครับคันนี้เป็นปี 17 นะครับ เพลาลอยเส้นนี้ที่เราวางเป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับสร้างจาก L แท้นะครับ เพลาลอยแขนยาว 32 ครับ ใช้เบรกมือได้นะครับ แต่คันนี้ไม่มี ABS นะครับ และสำหรับรถ 4 Wheel นะครับ เราจะเลือกเพลาแขน 32 ใส่ให้ครับเพราะว่าล้อจะได้เสมอๆหรือไม่ก็ล้อออกมานิดหน่อยนะครับเนื่องจากรถตัว 4 Wheel เนี่ยส่วนใหญ่แล้วบอดี้ตัวเขาใหญ่นะครับเราก็จะใช้เพลาแขน 32 น่าจะเหมาะกว่าครับแต่ถ้าใครชอบล้อมุดๆนะครับหรือว่าล้อไม่ออกนะครับก็ใช้ 31 ได้นะช่วง จังหวะในการที่ล้อจะเข้าไป แผงเบรกจะเข้าไปชิดนี่ก็สามารถเข้าไปได้อีกประมาณ 1 นิ้วก็ใช้แขน 31 ก็วางได้แต่เกรงว่าในอนาคตถ้าเกิดลูกค้าใส่ล้อโตเนี่ยนะครับล้อมันจะเบียดคาซีก่อนดังนั้นผมคิดว่าแขน 32 เนี่ยก็น่าจะเหมาะนะฮะ โอเค ล้อด้านซ้ายนะครับฝั่งซ้าย L แท้นะฮะ L ญี่ปุ่นล้อฝั่งซ้ายต้องขันซ้ายเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน็อตของตัว ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเพลาลอย ขันซ้ายเข้านะครับล้อฝั่งซ้ายนะ เพราะว่าดุมเป็นของ L น็อตของ L เขานะครับหมุนซ้ายเข้าหมุนขวาออกนะครับ ผมก็จะแนะนำเจ้าของรถนะฮะว่าเวลาที่เราจะไปถอดล้อตามร้านต่างๆก็ควรบอกช่างเขานิดนึงนะครับว่าของผมเนี่ยน็อตมันเป็นซ้ายเข้าขวาออกนะครับ ซ้ายเข้าขวาออกเพราะว่ามันเป็น L แท้ครับนะฮะน็อตล้อแม็กก็เป็นประมาณนี้ครับลูกค้าเลือกแม็กเลนโซ่ครับใช้ขอบ15กว้าง 7.5 ครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหล่อขนาดไหน สำหรับรถที่ใช้งานหนักนะครับก็ควรที่จะใช้เพลาลอยจะเหมาะกว่าเพราะว่าถ้าใช้เพลาเดิมบรรทุกงานหนักมากๆแล้วเนี่ยเพลาเดิมมีโอกาสคดลูกปืนอาจจะแตกได้ ลูกค้ามีชุดแหนบมาแล้วนะครับเราก็ติดตั้งวางเพลาลอยให้ ชุดนี้ก็จะมีเพลา นะครับแล้วก็จะมีกระทะล้อหรือว่าเป็นล้อแม็กของเลนโซ่นะครับเฟืองท้ายใช้เฟืองท้ายเดิมนะครับ ใช้เฟืองท้ายเดิมเลยสามารถชนกับเฟืองเดิมได้นะฮะ นี่ครับ สวยงามเบรกมือมีครับ ใช้เบรกมือได้ตามปกตินะฮะเพลาลอยแขน32เป็นเพลาลอยหัวสั้น โอเค นี่ก็เป็นล้อแม็กของเพลาเดิมของลูกค้านะครับเพลาเดิมของลูกค้าก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ เพลาเดิมก็เก่าละนานละหลายปีรถปี17นะครับ เฟืองของเขาจะเป็นเฟืองมีเต็ดด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอด อ่ะเดี๋ยวเราก็มา ไล่ระบบกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการใส่ล้อเสร็จแล้วก็เหลือการตั้งเบรกนะครับก็จบแล้วพร้อมที่จะส่งงาน ส่วนคันนี้เดี๋ยวลูกค้ามาเอา ตอนประมาณบ่ายๆนะครับ นิสสัน Big M เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชมนะครับว่าปรับแต่งอะไรไปบ้างนะครับใส่เพลาลอยแล้วก็ทำแหนบนิดหน่อยนะครับคันนี้ก็3ตัน3ตันกว่าก็สบายครับรถรุ่นเก่านะฮะลูกปืนเล็กนะครับ วิ่งใช้งานแล้วลูกปืนแตกบ่อยเบื่อรำคาญ ไม่อยากจะเจอปัญหาแบบนี้ก็ใส่เพลาลอยจะดีกว่าจบง่ายกว่า คันนี้ใช้เพลาลอยแขนยาว30ใส่กระทะ14นะครับ พร้อมวิ่งเหมือนกันครับคันนี้ทำแหนบให้นิดหน่อยด้วยนะครับเติมแหนบ16มิลข้างละ2แผ่นเข้าไป สวยงามครับไม่มีโลโก้ด้วยโอ้โห เดี๋ยวผมอัดคลิปให้ดูนะครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับช่วงล่างก็เป็นช่วงล่าง3ตันครึ่ง4ตันก็แบกได้ครับขอให้แหนบไหวยางไหวอย่างเดียวครับเพลาไหวแน่นอนครับ ส่วนคันนี้ก็เจ้าของอยู่ที่เกาหลีนะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนยางหน้าแล้วก็ทำสีแหนบให้นะครับทำสีหัวดุมให้ใหม่ แล้วก็ เซตระบบ ตรวจเช็คช่วงล่างให้อีกรอบหนึ่งก็พร้อมที่จะส่งงานแล้วแล้วลูกค้าก็ฝาก ซื้ออะไรบางชิ้นส่วนอย่างเช่นกุญแจอะไรของเขานี่แหละ <laughs> ลูกค้าก็ฝากซื้อกุญแจด้วยนะครับ กุญแจเอาไว้สำหรับใช้กับรถ ในการเดินรถนะครับต้องมีกุญแจเอาไว้บ้างก็ดีนะครับถ้าไม่มีกุญแจไม่ได้นะครับเวลารถเสียกลางทางขึ้นมายุ่งเราไม่มีกุญแจถอดล้อบล็อกถอดล้ออะไรอย่างเงี้ย นะเราต้องมีไว้นะครับสำหรับรถเพลาลอยนะ โอเคเราอยู่กันที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ รับเสริมแหนบรับวางเพลาลอยครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ฝากด้วยครับ และตอนนี้ก็ได้ประมาณ 80% แล้วนะครับเราลองเอาล้อของเลนโซ่ใส่ดูนะครับใช้เพลาลอยแขนยาว32นะครับ เพลาลอยแขนยาว32ใส่ล้อ XL7 ของเลนโซ่นะครับล้อก็ไม่ออกเท่าไหร่นะถือว่าใช้ได้นะครับอยู่ประมาณนี้เลย ล้อก็ไม่ออกเท่าไหร่สวยงามครับ เพลาลอยแขนยาว32เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับชิ้นนี้นะครับเป็นเพลาลอยงานสร้างให้ดูครับทำการดามบนดามล่างนะครับ ในอนาคตลูกค้าสามารถไปใส่ล้อโตได้นะครับล้อโตก็จะไม่เบียดคัสซีนะครับใช้เพลาลอยแขนยาว32ถ้าใช้แขนยาว31ได้ไหมได้ครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าในอนาคตเราจะไปใส่ล้อโตล้อมันจะใกล้คัสซีเยอะนะครับ ซึ่งจะมีปัญหาถ้าเกิดจะใส่ล้อโตดังนั้นก็ใช้เพลาแขนยาว32ก็ได้ครับสบายๆล้อก็ไม่ออกสักเท่าไหร่แล้วก็เผื่อในอนาคตเราอยากจะให้ ล้อโตขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ไปเลือกล้อโตใส่ล้อโตได้ครับล้อที่ใหญ่ขึ้นก็ไม่ต้องกลัวติดคัสซีนะครับเป็น All New ครับคันนี้เป็นรถดำยกดำได้ครับ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอน นะฮะในการไล่น้ำมันส่วนน็อตล้อแม็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใช้น็อตล้อแม็ก ข้างนี้นะครับ เกลียวจะหมุนทางด้านซ้ายเข้านะครับ หมุนซ้ายเข้า หมุนขวาออกนะครับ เพราะว่าใช้ L แท้มาสร้างนะครับ น็อตล้อก็จะเป็น น็อตซ้ายครับ ถ้าอยากให้เป็นน็อตขวาทั้งหมดก็สามารถเปลี่ยนน็อตได้นะครับ เปลี่ยนน็อตเป็นเกลียวขวาทั้งหมดได้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นน็อตของตัว L นะครับ ซึ่งเราเอาของ L แท้เข้ามาเลยนะครับ ยกมาทั้งดุ้นเลย แล้วก็จะมาทำการเป็น ทำเสื้อตัดต่อนะครับ ที่เขาเรียกว่าเพลาลอยเฟืองเดิมครับ นี่ครับ เพลาลอยงานสร้างเพลาลอยเฟืองเดิม สวยงามครับ โอเค สวยงามวิ่งวิ่ง เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น All New 4 Wheel นะครับ ไม่มี ABS เพลาลอยเรามีเบรกมือนะครับ ใช้เบรกมือได้ตามปกตินะฮะนี่ครับ สายเบรกมืออยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยว นี่เขาน่าจะเลื่อนถังน้ำมันออกมานะครับ สร้างตัวคันถังน้ำมันใหม่ เดี๋ยวเวลาเราลงรถเดี๋ยวเราต้องคอยดูกันนิดนึงนะครับ ตัวเพลาอาจจะมีติดถังน้ำมันด้วยหรือเปล่า เพราะว่าของเก่าเนี่ยดูเหมือนจะมีรอยติดนิดหน่อย อาจจะมีติดก็ต้องขยับกันนิดนึงครับนะ มันใกล้มากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะติดหรือเปล่า โอเค โช้คสันโชครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้า2 ตันเพื่อเอาไปลองขับดูนะครับ ให้ลูกค้าลองเอาไปวิ่งดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ ทำเพลาลอยแล้ว ให้ลูกค้าทดสอบน้ำหนักแล้วก็เอาลองไปขับดูได้ครับ ไป นี่ครับ ลูกค้าก็เอาไปลองวิ่งมาแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำหนักแค่2 ตันนะครับ ดูครับ นิสสันบิ๊กเอ็มแต่เดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำหนัก3 ตันใส่ให้ดูว่าชุดช่วงล่างจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ทดสอบน้ำหนักกันที่ 3 ตันนะฮะ คันนี้เราใส่เพลาลอยแขน 30 นะครับ เป็นเฟือง L นะครับ ใช้เพลาลอย L เลย ใช้เฟือง L ด้วย แล้วก็ ชุดแหนบเราทำให้ใหม่นะครับ ลูกค้าต้องการ test น้ำหนัก 4 ตัน ไอ้3 ตันครึ่งนะครับ แต่เราทำชุดแหนบให้แล้วน้ำหนัก 3 ตันตอนนี้ที่หย่อนไปเนี่ยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องนั่งเพลาไม่นั่งเพลาแน่นอนนะครับ3 ตันไม่นั่งเพลาถึงจะ3 ตันครึ่งก็ไม่นั่งเพลานะครับก็คือเปลี่ยนตรงเตงหลังให้สูงขึ้นนิดหน่อย อันนี้ลูกค้าทำชุดช่วงล่างมาแล้วก็คือตรงเตงเขามีสูงมาแล้วนะครับ เราก็แค่มาเพิ่มแหนบ 16 มิลข้างละ 2 แผ่นแค่นั้นเอง นะฮะคือทำให้ช่วงล่างสูงนะครับ ช่วงล่างจะได้ไม่ต่ำล้อ 14 ครับ ใช้เพลาลอย L แขน 30 ล้อไม่ออกเท่าไหร่เนื่องจากกระบะของลูกค้านั้นนะเป็นกระบะที่น่าจะโตกว่า standard นิดนึงนะครับ นี่ฮะแล้วก็ 3 ตันถึงจะ 3 ตันครึ่งก็วิ่งได้ครับ ไม่ต้องกลัวฮะเรื่องการขับขี่ก็โอเคอยู่ ให้ดูช่วงล่างครับ ประมาณนี้ เป็นเพลาลอย L นะครับ แล้วก็เอามาชนกับเฟือง L ตัดต่อเพลากลางนะครับ โอเค ก็เหลือ ช่วงยืดหยุ่นประมาณ2นิ้วได้นะครับ ช่วงยืดหยุ่นประมาณ2นิ้วนี่ก็สำหรับการยืดหยุ่นนะฮะ3ตันนี้ก็ยังได้สบายๆถึงจะ3ตันครึ่งก็วิ่งได้ครับ สำหรับรถรุ่นเก่าๆนะครับลูกค้าต้องการบรรทุกน้ำหนักประมาณ3ตันหรือ3ตันครึ่งเนี่ย ก็ใส่ได้ครับ ใช้เพลาลอยจะมั่นใจกว่า เพลาลอยโอ้โหสวยงามครับ วิ่งเลยครับคันนี้ฮะ นี่ครับ ให้ดูครับช่วงล่างสวยๆ เดี๋ยวผมขอมุดดูตรง ยอยเพลากลางนิดนึง ยอยเพลากลางก็ไม่แหงนไม่งัดนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกติ ให้ดูครับ ส่งให้ดูนิดนึง ประมาณนี้ครับ ต้องตัดต่อเพลากลาง นะครับสำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มเวลาที่จะทำเพลาลอยนั้นก็ต้องใช้เฟืองท้ายใหม่1ลูกตัดต่อเพลากลางนะครับแล้วก็เราเลือกเพลาลอย L เพราะเพลาลอย L แขน30เนี่ยล้อเขาจะไม่ออกเท่าไหร่ ก็โชคดีที่เป็นล้อ14ด้วยล้อก็จะไม่ออกเท่าไหร่นะครับก็ใช้งานได้ตามปกติ สำหรับรถนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยติดตั้งเพลาลอยนะก็ทักทายมาได้นะ โอเควันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนิสสันบิ๊กเอ็มครับทำรถแล้วก็ทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับ มาดูนิสสันบิ๊กเอ็มครับคันนี้วางเพลาลอยแขน30นะครับ บรรทุกน้ำหนัก3ตัน มาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับมีเพลาลอยแขน30นะครับใช้เฟืองท้ายของ L ใช้กระทะขอบ14ลูกค้าต้องการแบกน้ำหนักที่3ตันครึ่งนะครับเราทดสอบน้ำหนักที่3ตัน ไม่นั่งเพลานะครับ ชุดแหนบเราทำให้ใหม่นะครับ ชุดแหนบมีเพิ่มเติม20มิลชุดแหนบมีเพิ่มเติม16มิล2แผ่นนะครับของลูกค้ามีแหนบเดิมมาแล้วแล้วก็เพิ่มเติม16มิลเข้าไปอีกข้างละ2แผ่น ก็รับน้ำหนักได้ครับที่ระดับ3ตัน ประมาณนี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่มีรถรุ่นเก่าๆนะครับอยากจะบรรทุกได้มั่นใจไม่ต้องกลัวเรื่องล้อหลุดลูกปืนแตกนะครับก็ใส่เพลาลอยจะจบง่ายกว่าครับเพลาลอยจะดีกว่านะครับฝากอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับ นี่ก็คือชิ้นส่วนนะครับที่ รถของ Big M นะฮะเวลาที่เราใช้เพลาลอยเนี่ยเราต้องยกเพลาเขาออกเลยเพราะว่าเขาไม่สามารถชักเฟืองออกได้นะครับ ก็เรียบร้อยครับจบส่งงานครับเพลาลอยแขน30นะครับนี่ฮะทำชุดแหนบอะไรให้ใหม่ เฟืองท้ายใหม่ เฟืองท้ายเป็นมือสองนะครับรับประกัน1เดือนหอนนะครับ1เดือนไม่หอนนะไม่ใช่1เดือนหอนเขารับประกันให้1เดือนนะครับไม่หอนถ้าหอนเขาก็ดูแลให้ครับโอเคขอบคุณมากครับวันนี้เรามาปรับแต่งรถนิสสัน Big M นะครับ ใส่เพลาลอยแขน30ขอบคุณมากครับส่งงานแล้วครับ วันนี้เรามาวางเพลาลอยแขนยาว32ให้กับรถ Isuzu All New คันนี้เป็นรถ 4 Wheel นะครับ เพลาอยู่ใต้แหนบนะครับมาดูกันว่าช่วงล่างเราแต่งเติมอะไรไปบ้างนะครับคันนี้เราใส่เพลาลอยแขนยาว32นะครับใช้เพลาลอยหัวสั้นใช้ล้อแม็กเลนโซ่ครับ XL7 ครับ โอ้โห สวยงามครับ ชุดเพลาลอยของเราเป็นชุดเพลาลอยงานสร้างนะครับ จะให้ดูนะครับเสื้อเพลาดามบนดามล่าง แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ เสื้อเพลามีดามบนดามล่างแบบนี้นะครับสร้างจากเสื้อเพลาเดิม ใช้ชิ้นส่วนของเพลาลอย L เอามาผสมผสานกันนะครับเป็นเพลาลอยงานสร้างดามบนดามล่างให้แข็งแรงครับ คันนี้มีเบรกมือใช้เบรกมือได้ตามปกตินะครับ สวยงามคันนี้เป็นรถดำนะครับ รถของลูกค้าเน้นลุดลุยนะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับไล่ระบบให้เรียบร้อยลองเอาไปขับขี่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ รถลูกค้ามีชุดแหนบมาแล้วชุดแหนบของลูกค้าเป็นชุดแหนบบนนะครับ นี่ฮะ ล้อนะครับออกประมาณไหนมาดูกัน ล้อก็ไม่ออกนะครับ นี่ฮะแก้มยิ้มยิ้มออกมานิดนึง ใช้เพลาลอยแขน32นะครับถ้าเราใช้เพลาลอยแขน31ถามว่าได้ไหมได้ครับนะฮะเพลาลอยแขน31ล้อจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าในอนาคตลูกค้าจะไปใส่ล้อใหญ่หรือล้อโตเนี่ยล้อมันจะติดคัสซีถ้าเราใช้เพลาลอยแขน31นะครับล้อมันจะเข้าไปเบียดใกล้คัสซีมากเกินไปดังนั้นถ้าเป็นแขน32เนี่ยเราสามารถใส่ล้อโตได้นะครับยางก็ไม่ติดคัสซีด้วยนะครับ นะฮะล้อก็ไม่ออกก็ถือว่าใช้ได้นะครับแก้มยางยิ้มออกมานิดเดียวเองแค่นี้เองนะครับ เป็น All New 4 Wheel นะครับให้ดู ช่วงล่างของ 4 Wheel วันนี้เรามาวางเพลาลอยให้กับ รถ 4 Wheel กันนะครับ ล้อข้างซ้ายนะครับล้อข้างซ้ายก็คือต้องใช้ บล็อกขันซ้ายเข้านะครับ เพราะเขาเป็นน็อต L นะครับก็คือต้องขันซ้ายเข้าขันขวาออกนะครับอย่าลืมนะครับขันซ้ายเข้าขันขวาออก น็อตล้อแม็กเราก็ให้ไปแบบนี้เลยสวยงามนะครับเป็นล้อแม็กของ Lenso XL7 ครับ โอเควันนี้ก็ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับเมื่อเช้าก็ส่งงาน Big M ไป1คันขอบคุณมากครับ งานครับใส่เพลาลอยแขนยาว32ใส่ล้อแม็ก Lenso XL7 ครับขอบ15กว้าง 7.5 ครับ ใส่แล้วล้อก็ไม่ออกนะวันนี้เราวางเพลาลอยให้กับ Isuzu All New 4 Wheel ครับเพลาลอยเป็นเพลาลอยงานสร้างครับ สร้างจากเสื้อเพลาเดิม กับเสื้อเพลา L ผสมผสานกันสามารถชนเฟืองเดิมได้นะครับ ใช้เฟืองเดิมได้เลย นี่ฮะสวยงามครับ ใช้เฟืองเดิมได้ตามปกตินะครับนี่ฮะมีเบรกมือนะครับ แต่คันนี้ไม่มี ABS นะครับ ลำนี้ไม่มี ABS เป็นเพลาลอย เฟืองเดิมครับ ใช้ฟันเฟืองเดิมเลย โอเค Isuzu All New เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยนะครับเป็นเพลาลอยงานสร้างก็ติดต่อมาได้นะครับแข็งแรงทนทานครับ